สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมกับผมโยนะจ๊ะนะครับ โดยในกระดานนี้นะครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับจะใช้ม้ามังกรสลับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าโยงขวาครับ การโจมตีทีแรกครับเป็นของฝ่ายสีแดงครับผม โดยที่สีแดงครับบุกด้วยการทิ่มเบี้ยริมนะครับผม ส่วนผู้เล่นฝั่งสีขาวหุบเรือ1ช่อง และสีแดงทิ่มยันเอาไว้ หลังจากนั้นครับสีแดงปู3เบี้ยเข้ามานะครับผมทำให้สีขาวตัดสินใจกินก่อนนะครับ เมื่อสีแดงครับผมกินเบี้ยนอกเข้าเบี้ยในเข้ามาครับผมสีขาวก็ได้กินหนีออกไปกลางกระดานครับเป็นการไล่ม้าไปในตัวแต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับเอาม้ากินโต้ตอบ สีขาวครับจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้าและทำเบี้ยสูงหน้าโคนเข้าไปนะครับ สีแดงครับทิ่มเบี้ยไล่เม็ดครับผมเม็ดสีขาวหลบหลังจากนั้นสีแดงครับกินตัดหน้าเบี้ยสูง สีขาวครับผมก็ทำการกินโต้ตอบนะครับสีแดงกินซ้ำอีกทีนึงแต่สีขาวไม่กินจบนะครับสีขาวเลือกที่จะทิ่มเบี้ยคู่ขนานตัวซ้ายไปไล่ม้า ทำให้ผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับผมได้แลกเบี้ยไปก่อนอีกตัวหนึ่งก่อนจะถอยม้าหนีครับ ในตานี้ครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวครับเลือกที่จะเอาเรือมากดขุนนะครับและปล่อยให้สีแดงครับเอาเบี้ยกินโคนครับผู้เล่นฝั่งสีขาวเอาโคนกินโต้ตอบเพื่อไปรักษาตำแหน่งไว้ และสีขาวครับผมได้ทำการเอาม้าเข้าไปบุกนะครับผมแต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับไม่ได้ทำการโต้ตอบใดๆกับม้าตัวนี้นะครับเช่นตานี้สีแดงก็ไม่กินแลกครับทำให้โดนตีลุกคาดโคนนะครับผมสุดท้ายแล้วสีแดงจึงต้องเอาเรือแลกม้า และสีแดงครับผมทำการบุกด้วยการทิ่มเบี้ยลงมาครับผมสีขาวตัดสินใจกินนะครับและทำให้สีแดงได้เบี้ยหงายและถอยกลับไปกินเบี้ยสีขาวอีกหนึ่งตัว สีขาวครับเดินม้าไปจับโคนอีกครั้งครับคราวนี้โคนโต้ตอบโดยการกดลงมาหน้าม้า สีขาวครับผมโต้ตอบโดยการเอาโคนกินกลับครับคราวนี้สีแดงครับผมเอาม้ากินตอบสีขาวใช้เรือกิน สีขาวครับผมทำการหลบเรือตานี้นะครับทำให้สีแดงเอาม้ามาค่อมทั้งเม็ดทั้งเรือได้นะครับผมสีขาวจึงเอาเรือไปผูกเม็ดแต่ว่าผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมดันโคนลงมาอีกตัวหนึ่ง สีขาวครับผมแก้โดยการเอาม้ามาจับเรือเช่นกันตานี้สีแดงเลือกที่จะลุก ทำให้สีขาวครับผมต้องขยับม้านะครับผมไปทำการแลกม้าเพราะว่าลุกคาด และสีขาวครับผมก็ได้ทิ่มเม็ดเข้าไปลุกนะครับ เพื่อให้ขุนต้องกินเม็ดตัวนี้ทำให้เรือสามารถกินเม็ดสีแดงกลับได้ ต่อมาครับสีขาวขยับเรือนะครับไปจับเบี้ยมีแผนกิน2นะครับ และในกระดานนี้ครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับพยายามใช้เรือนะครับต้อนฝั่งสีแดงครับแต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงทำการเดินซ้ำไปซ้ำมา3ทีกับสีขาวนะครับทำให้เกมนี้จบลงด้วยการเสมอครับผม ครับและก็จบลงด้วยภาพนี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามชมนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ